ส่วนถนนเยาวราชเทศกาลกินเจปีนี้บอกเลยนะคะว่าเงียบเหงาอย่างชัดเจนเนี่ยคนไม่ค่อยกล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยกันคุณลองดูภาพกันนะคะ
ครับ
เนี่ยทีมข่าวช่องวัน31ของเราคุณชัยยุทธนาถนันดีก็ลงพื้นที่ไปที่ถนนเยาวราชค่ะปีนี้แม้ว่าร้านอาหารเขาก็ปักธงสีเหลืองเต็มข้างทางนะคะเพื่อแสดงสัญลักษณ์การกลับมาของเทศกาลกินเจแต่ว่าที่แปลกตาก็คือปกติแล้วช่วงเช้าเนี่ยจะต้องมีประชาชนมาจับจ่ายซื้อของ
อืม
ผักผลไม้หรือว่าอาหารเจแต่ว่าเงียบเหงาอย่างเห็นได้ชัด
โอ้โฮ บางร้านปิดเลย
โอ้นะคะเมื่อกี้มีธงเหลืองปักเต็มเลยแต่ว่าก็ไม่มีผู้คนขวักไขว่นะคะทางด้านนางพันนีตั้งหลักศิลาทองแม่ค้าที่ขายกระเพาะปลาเจ้าเก่าเปิดขายมากว่า30
ครับ ใช่
ปีแล้วบอกว่าไม่เคยเจอนะสถานการณ์แบบนี้รายได้เนี่ยหายไปกว่าครึ่งค่ะของแพงขึ้นกว่าเดิมประชาชนเนี่ยไม่ค่อยออกมาซื้อของอย่างเห็ดนางฟ้าที่แกเคยซื้อเนี่ยโลละ60 บาทปีนี้พุ่งสูงถึง90 บาทเลยค่ะ
แต่ว่าปีนี้มันเงียบนะ เงียบมากตั้งแต่ปีที่แล้วก็ค่อยๆซาลงแล้ว แล้วปีนี้ยิ่งแย่กว่าปีที่แต่ว่า ช่วงที่ปกตินะก่อนจะกินเจ สักครึ่งเดือนนะคนจะคึกคักจะมาซื้อของนี่มันไม่มีเลยใกล้ๆแล้วค่อยมาสั่งของ ไม่เคยเจอ เนี่ยมาเจอเนี่ย ปีนี้แหละ
แล้วรายได้ลดลงมากไหม
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ รายได้เยอะ ปกติวันหนึ่งเราขายได้3-4 พันนี่มันเหลือแค่ 2,000 กว่าบาทเป็นทุกตัว อย่าเห็นนางฟ้านี่ก็แพงเหมือนกัน ปกติ เทศกาลที่แตะก่อนมานี่นะแพงที่สุดนะคือ80ปีนี้90 กิโลหนึ่ง
เหนื่อยใจไหม
เหนื่อยเด้ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ แต่ก็ต้องคือเราต้องชีวิตเราต้องใช้อะทุกวันก็ต้องสู้กันไปอยู่เรื่อยๆ
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดเล่งบัวเอียะนะครับซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ในย่านเยาวราชนั่นแหละครับที่จะมีคนไทยเชื้อสายจีนมาซื้อของอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลวันตรุษจีนวันศาสตร์จีนรวมถึงกินเจปีนี้คนก็บางตานะครับนี่กับข้าวเยอะเลยแต่ว่าคนน้อยมากนะฮะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าได้แต่นั่งเฝ้ารอลูกค้าครับเพราะว่าเศรษฐกิจซบเซาจากผลกระทบของโควิด -19 โดยคนไทยเชื้อสายจีนนะครับอย่างคุณสิริรัตน์เนี่ยบอกว่าทุกปีเธอจะมาซื้อของเห็นคนเยอะเลยปีนี้ฮะนี่เห็นไหมแต่งชุดขาวมาซื้อของเงียบเหงาจริงๆไม่เหมือนเยาวราชแบบวันวานครับ
เงียบเหงานะคะ เงียบค่ะ เพราะว่าตามวัดไม่ค่อยได้เปิดให้คนเข้าไป กราบไหว้แล้วก็ คนที่เคยมานั่งเถอศีลในนี้ในเวลา10 วันรู้สึกเขาจะปิดค่ะ ไม่มีคนเลยใช่ ก็ยังเมื่อเช้ามายังงงยังนึกว่าเช้าอยู่แต่นี่ก็จะ8 โมงแล้วก็ยังเงียบอยู่ เศรษฐกิจด้วยแหละ เพราะของอาหารเจปกติมันก็ค่อนข้างแพงอยู่แล้ว ถ้ากินเจนี่จะต้องมา แทบทุกวันเพราะมาซื้ออาหารเจ
อืม อืมแล้วเป็นยังไงวันนี้มาถึงแล้วบรรยากาศก็คือไม่ค่อยมีคนเลย
ก็เดินแล้วยังเหงาอยู่เงียบเงียบไงร้านอาหารที่ขายอาหารเจที่ซื้อประจำก็เงียบ
ตลาดเยาวราชก็เงียบอย่างที่เห็นนะคะส่วนบรรยากาศวัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพบว่ามีประชาชนนุ่งขาวห่มขาวมากราบไหว้เทพเจ้าตามความเชื่อซึ่งปีนี้ก็มีการงดจัดกิจกรรมนะคะจะไม่มีการคุกเข่าสวดมนต์ประชาชนที่มาก็ใส่แมสรักษาระยะห่างตามข้อกำหนดของวัดค่ะซึ่งทางวัดเปิดให้ไหว้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 15 ตุลาคมนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง
ครับ
4 โมงเย็นส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่แถววัดเล่งเน่ยยี่บอกว่าคนไม่ค่อยกล้าออกมาไหว้พระนะช่วงนี้และไม่กล้าซื้อของด้วยเพราะว่ากลัวโควิดค่ะ
ครับ
10 วันเทศกาลทานเจเนี่ย ทุกปีก็จะอย่างนี้อยู่แล้วตามเทศกาลแต่ว่าก็รู้สึกจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจะ safe ลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเทียบก็จะซบเซาลงหน่อยค่ะเพราะว่ามันก็ปัจจัยหลายอย่างใช่ไหมคนก็แบบเหมือนก็ซื้อแต่ว่าก็จะแบบ safe ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 10 วัน
ก็ปรับตัวตามสถานการณ์นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
New Normal นะฮะสำหรับเทศกาลกินเจในปีนี้
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ